ครับ สวัสดีครับ ครอบครัวทันหุ้น ผมสมบูรณ์ วงศ์รัศมี กรรมการผู้จัดการ บริษัท เดอะ แพลทินัม กรุ๊ป จำกัดมหาชน ครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงพัฒนาการของ บริษัท เดอะ แพลทินัม กรุ๊ป จำกัดมหาชน หลังจากเข้าตลาดไป อีกไม่กี่วันเราก็จะมีผลการดำเนินงาน quarter 1ประกาศให้กับเพื่อนนักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้น PLAT ของเราได้รับทราบนะครับ ซึ่ง แนวโน้มใน เวลาที่ผ่านมาของเราเนี่ยเราก็พบว่า occupancy ของ โรงแรมของเราเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมากเมื่อเทียบกับ quarter เดียวกันในปีที่แล้ว เพราะว่าอันนี้ต้องเรียนว่ามันเป็นเพราะว่าเหตุการณ์ทางการเมืองในปีที่แล้วเนี่ยทำให้ occupancy ของโรงแรมของเรา drop ลงไปนะครับ เวลานั้นเนี่ยอยู่ไม่ถึง 50% ในเดือนมกราคมกุมภามีนาของปี 2557 สำหรับ 2558 เนี่ย occupancy ของเราอยู่ในระดับ 90% โดยเฉลี่ย เพราะงั้นเนี่ย เฉพาะ occupancy ก็ขึ้นมาเยอะแล้ว แล้วก็ occupancy ที่มันต่างกันระดับอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าโรงแรมใน 3 เดือนแรกปีที่แล้วเนี่ย ไม่มีกำไรนะครับ อยู่ใน area ขาดทุนด้วยซ้ำไป ขณะเดียวกันปีนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ใน area ที่กำไร เพราะฉะนั้น เมื่อเอาอันนี้มารวมกับผลประกอบการของเรา ซึ่ง quarter 1ปีที่แล้วเราศูนย์การค้าเราได้ชดเชยเงินส่วนหนึ่งให้กับลูกค้าที่เช่าอยู่ด้วยซ้ำไปนะฮะว่าธุรกิจของเขาไม่ค่อยดี <coughs> มาปีนี้ไม่ต้องชดเชยแล้ว เอฟเฟกต์ต่างๆ เหล่านี้รวมกันเนี่ย quarter 1ปีนี้เรามั่นใจว่าตัวเลขจะออกมาประทับใจนักลงทุนที่ติดตามหุ้นเราอยู่ครับ
มองทั้งปีเป็นยังไงบ้างคะ
ทั้งปีผมคิดว่ามันคง เป็นไปได้แบบนี้นะครับว่า quarter 1 2 3 4 ของเราเนี่ยคงจะไม่สวิง ขึ้นขึ้นลงลงอะไรมากนักหรอกนะครับ quarter 1ดี 2 3 4 ก็ดีไปด้วย นะฮะก็คิดว่าผลการดำเนินงานออกมาก็คงไม่ได้ทำให้ใครผิดหวังครับส่วนตัวเลขเนี่ยอยากจะให้ดูจาก <coughs> โทษนะฮะจากนักวิเคราะห์นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขในอนาคตเราไม่สามารถที่จะ แจ้งให้กับผู้ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือผู้ถือหุ้นให้ทราบได้ พวกนี้เนี่ยขอให้ดูจากการวิเคราะห์ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นไปตามกฎของตลาดเขา แต่เรียนอย่างหนึ่งว่าไม่ผิดหวังครับ